เนี่ยดอกให้ไปเนี่ย
อันนี้ออกดอกแล้วนะตอนที่ฉีดออกดอกยังออกแล้ว
ดอกอ อกแล้วนี่เห็นไหมเขาดอกที่โอ
อันนี้ใส่เท่าไหร่ลุงใส่
ต้องร้อย เนี่ยให้ไปเนี่ยดึงออกเนี่ย เห็นไหมไม่เชื่อเลยเนี่ย
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องหมอเกษตรออนไลน์ จะพาไปดูสูตรกำจัดหญ้าดอกแดงไข่แมงดา ใช้แบบไหนเมียไม่บ่น ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากทางช่องขอบคุณครับ หญ้าข้าวนกสีชมพู หรือชื่ออื่นที่ชาวนาเขตสุพรรณบุรีอ่างทองเรียก หญ้าดอกแดงหญ้าไข่แมงดา เป็นวัชพืชในนาข้าว ถ้าปล่อยให้มีเยอะหรือขึ้นเต็มนาจะแย่งธาตุอาหารทำให้ข้าวไม่สมบูรณ์ ผลผลิตลดลง ก่อนอื่น จะพาไปดูลักษณะของหญ้า ตั้งแต่ต้นเล็กๆจนออกดอกว่าเป็นแบบไหน หญ้าดอกแดงหญ้าไข่แมงดา ต้นเล็กๆจะมีโคนสีแดงอมชมพู แต่กอออกด้านข้าง ต้นใหญ่กอจะแผ่บนผิวดิน ใบมีความเรียวและเรียบ ออกดอกอายุประมาณ50วัน ดอกจะเป็นกลุ่มๆลักษณะคล้ายไข่แมงดา คลิปนี้จะพาไปดูผลงาน หลังฉีดยา7วัน นาลุงกึกอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ผลงานจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ หลังฉีด
อาทิตย์นึง
ยา1อาทิตย์ มาดูกันเป็นยังไงครับเนี่ยโคนขาดโคนขาดนะตายไหมลุง
ไอ้กำเนาอะไรเนี่ยรากไม่มีโคนเน่าอะไรเนี่ย
คอเน่า ยืนยันจากลุงกึกนะครับเน่าเนี่ยตายชัวร์เนี่ยที่ดอกหอมมาเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันง่อยแล้ว
เอาตรงนู้นลุงตรงนู้นลุง
มันง่อยแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เดี๋ยวน้ำนะ
ลองดู
เนี่ยดอกให้ไปเนี่ย
นี่ออกดอกแล้วนะตอนที่ฉีดออกดอกยังออกแล้ว
ดอก ออกแล้วนี่เห็นไหมเขาดอกที่โอ
อันนี้ใส่เท่าไหร่ลุงใส่
ต้องร้อย เนี่ยให้ไปเนี่ยดึงออกเนี่ย เห็นไหมไม่เชื่อเลยเนี่ย
อันนี้ใส่บวกกันใช่ไหมสองตัวบวก
บวกหน่อย
สองตัวบวก
นี่
แล้วไอ้ตัวบวกใส่เท่าไหร่ลุง
ใส่ร้อยเนี่ย
แล้วก็ใส่จับใบแค่นั้นนะ
เนี่ยเห็นไหมแล้ว
อ๋อใส่100ผมว่าใส่น้อยไป
ร้อยต้อง 200
แต่ลุงฉีดจี้มันก็เลยอาจจะใบข้าวอาจจะเฮ้ยข้าวไม่เป็นไรเนี่ยข้าวไม่เป็นไร
ไม่ใช่เรากลัว ฮะ พาไม่เป็นไรใช่ไหม
ดูข้าวยังเขียวนะครับข้าวเขียวข้าวเขียว นี่ดูถอนให้ดูถอนมันมา นี่สภาพต้นนะดู
ท่อนต้นก็ต้องส่งคนท่อนต้นเนี่ยมันจะลุกโคตะกระเบือ
บึดบึด นี่หลุดโคนหมดเลย ดูดูดู ดูดูตายตาย
เงาเห็นป่ะ เห็นป่ะ มันนาเจ้าเนี่ยมันค่อยย้อย
ตายชัวร์
เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นที่ม่วงหมดอ่ะ เมียบนมา
เนี่ยดูสภาพดูสภาพนะ
เมียดึงไม่บนแล้ว
ว่าไงนะลุงเมื่อกี้
เมียบน
ก่อนฉีดเมียบน
วันใหม่ๆบนที่พายพันแผง
ฉีดเสร็จล่ะ ฉีดเสร็จล่ะ
ฮะ
ฉีดเสร็จเป็นไง ตาย
<laughs> นี่ก็ตายก็มาลากมันเน่ามาแล้ว
ลุงถือลุงถือ สูตรนี้ตายชัวร์ ไข่แมงดา ดอกแดง สูตรกำจัดหญ้าดอกแดงไข่แมงดาแบบไหนเมียไม่บ่น สำหรับสูตรนี้ จะใช้สาร3ตัว ตัวที่1 สารไพริเบนโซซิม 2. สารโพรพานิล 3. สารจับใบอย่างดี อัตราการใช้ สารไพริเบนโซซิม อัตรา200ซีซี สารโพรพานิล200ซีซี สารจับใบ10ซีซี ทั้ง3อย่างผสมรวมกันกับน้ำ20ลิตร ฉีดพ่นบริเวณที่มีหญ้าขึ้น ก่อนฉีดต้องระบายน้ำออกก่อน หลังจากนั้นหลังฉีด 3-4 วัน ให้เอาน้ำเข้าและรักษาระดับน้ำ ให้ได้อย่างน้อย 20-30 วัน หัวใจสำคัญของการฉีดยาเก็บหรือคุมค่าหญ้าในนาข้าว หลังฉีด ต้องคุมน้ำให้ได้ เพราะยาหลายๆตัว จะใช้น้ำในกระบวนการที่ทำให้หญ้านั้นเน่าจนถึงโคนถึงราก ถ้าปล่อยให้น้ำแห้ง อาจจะทำให้หญ้าฟื้นได้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้หรือมีประโยชน์สำหรับท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องขอบคุณครับ